สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA หรือว่า welcome to page Tukta แม่บ้านในต่างแดนนะคะ มื้อนี้นะคะ อากาศกันหนาวเย็นคือเก่าละค่ะ แต่ว่าแดดออกนะคะ แดดออก Tukta ก็เลยแบบว่า ถือโอกาสนะคะพาลูกๆออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ก็มาเล่นอ่าโรลเลอร์สเกตนะคะ <laughs> ซื้ออันซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกๆเนาะค่ะ ก็เลยเสียเขามาล่องเล่นเบิงเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta สิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศพาลูกๆเล่นโรลเลอร์สเก็ตบอร์ดเนาะค่ะ
Go, go! Move, move! I wanna go on it.
ฝึกทำนะคะเพิ่ง ได้มา
I wanna go on grass.
เพิ่งได้เป็นของขวัญ มานะ คะ
I wanna go on grass. Please, Mom.
<laughs> ลูกชาย
I wanna go on grass,
โอ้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 
grass, please.
หัดเล่นไปเรื่อยๆลูก
I wanna go on grass.
มีแต่อยากเข้าบ้านไป เล่นเกมนะคะลูกก็ได้
I wanna go on it. Hey,
โอ้
no grass.
โอ้ <laughs> ทำท่าหลบมาซื้อด้วยค่ะ
I got.
โอเค follow me if you think you can do. <laughs> You think you can come and catch me?
Let's go get her.
<laughs> Come on. Come and catch me. Almost, she's almost. Come on. Come and catch mommy. Oh, yeah. Come and get me. Yes. <laughs> Come and get me. Oh, yeah. <laughs> Soon. Tiptoes. Yay, you make some. Yes, you make it. อู้ได้แค่นี้ก็ดีแล้วลูก You make it, sweetie.
Come here.
คนเล็กก็อยากทำนะคะ
I'm
เดี๋ยวลูกแม่ต้องโฮลูก
I'm gonna I'm going on my tippy toes.
โอ้ยพี่สอน
Tell me to catch you.
โอเค Catch mommy. <laughs>
I got you. Got you.
ลูกชาย เดี๋ยว ลูกชายล้ม
What about we do it on the grass?
เดี๋ยว ลูกชายล้มนะคะ
It's more easier.
เออ
Let's don't just do it on the road. I'm getting you.
คุณ มันไม่ใช่สำหรับ grass ลูก
I'm getting you. Can I
โอเค Come back here, sweetie. I think she make it, yes. Whoa, whoa, it's okay, sweetie. There. Okay.
No, Mommy!
<laughs> Yay. เอาเดี๋ยวล้มลูก เดี๋ยวล้ม ล้มลุกคลุกคลานโอเค Come on.
You make it sweet.
What?
อ้ายใครล้มเอ่ย ใครเอ่ย
What did I do that?
ไอ้
Can I?
<laughs> No.
Does that look like a snake?
I hold you up. No. มา
What of crosses?
Whoa, she make it all right. Keep going over there.
Can I do that? Hey, where'd it go?
ลูกชายบอก let it go เอามาลูกมา มา มาเอามา มา
Make it.
<laughs> You make on the grass. <laughs>
Did I? Did I?
Yeah, you make it on the grass. Lisha.
No!
Whee! Christiana, you stand behind mommy. I see you. <laughs> ลูกสาว ลูกสาวไม่อยากเล่นแล้ว ลูกสาวบอกเมีย หัดเล่นลูกหัดเล่นของอีแม่บ่มีเด้อค่ะ อีแม่ เขาคือสิบ่ไหวแล้วล่ะค่ะ อีแม่ โอเคลูก ไป start it. <laughs> คุณแม่กับลูกสาว ลูกสาวว่าจะเข็ดแล้วเด้อค่ะ แดดออกดีดีค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ย <laughs> ไว้ได้บ่เนาะจะได้ไปหาเอาขาตั้งกล้องเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเอาห้อยอยู่
Oh no. I'm gonna throw this in the water.
Come back here.
Can I?
Oh, oh.
Can I throw it in the water?
Oh! <laughs> Keep going over there. <laughs> หาหม่องยึด
I need to put the rock in the water. I need to put in the
She make it look she oh!
rock in the water. I don't I don't need a rock. I don't need a rock.
<laughs> ลูกกันยาก
Not again.
เขาให้เล่นสเก็ตเขาบ่ได้ให้คลานเอาดิลูก <laughs> เขาให้บ่ได้ให้คลานดิ stand up
That's what I call.
เก่งนะคะ
No.
Hey, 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 you gonna fall for real. There, there.
I'm all right.
<laughs> I'm okay. You okay?
Yes.
Yay! <laughs> เพิ่นบอกว่าแม่บ่ต้องมาสนใจผม ดอก
Looks like I'm sleeping on the road.
Yeah, look like you sleep on the road. เขาบอกแม่ไม่ต้องมาสนใจผม ผมจะทำเอง
You're not very get up.
โอเค มา เอา
Help me get up.
yes, sure.
I, I,
อ๋อ
I.
Good boy.
My!
อยากหัวคนนี้มีแต่คาน <laughs> จะคานทำไมลูก
This.
<laughs>
That's.
<laughs> ใช่ไหมเขาขี่ขานเล่นด้วยค่ะ ว้า Don't do that please. <laughs> โอเคนะคะ จังได Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้เพจน้อยๆเพจนี้เนาะคะหรือว่าช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ <laughs> เด็กน้อยก็คงสิฝึกกันไปอีกโดนเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งได้มาเนาะค่ะก็พากันฝึกเล่นเนาะเพิ่นบอกว่าเมียคักแล้ว you say เหนื่อยลูก หนูเหนื่อย
Oi.
หนูเหนื่อย mean หนู tired say หนูเหนื่อย
No here.
หนูหิว <laughs> โอเคนะคะ จึงใน Tukta ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนำนำรวยกันนะคะ Tukta อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าพระอาทิตย์นำเนาะค่ะก่อนสิไปเนาะเดี๋ยวเด้อค่ะ Tukta ถ่ายให้เบิ่งพระอาทิตย์กำลังสีอ่าค่อยๆสวยๆค่ะ